ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป้าหมายของเราคือ เราจะนำเอาชิ้นขอบสีขาวมาไว้ล้อมรอบสีขาวครับ แล้วให้ถูกตำแหน่งครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จะต้องถูกตำแหน่งอย่างนี้ด้วยครับ เรามาดูตัวอย่างวิธีการทำครับ หลังจากที่เรานำสีขาวมาไว้ล้อมรอบสีเหลืองแล้วนะครับ ก็ให้เรามองครับ แถวบนสุดครับ อันนี้เห็นสีขาวกับสีเขียวใช่ไหมครับ หมุนหาด้านแกนสีเขียวครับ อย่างนี้ครับ เมื่อหมุนเจอแล้วให้หมุนด้านหน้า2ครั้งครับ สีขาวจะลงมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับผม ต่อมาครับ หมุนหา ตัวนี้สีแดงนะครับ ก็หมุนหาแกนสีแดงครับ ก็หมุนข้างหน้า2ครั้งครับ สีขาวก็จะลงมาอยู่แล้วนะครับ นะครับ สีส้มครับสีส้ม หมุนครับ หมุน2ทีครับ ข้างหน้า2ทีครับ สีส้มทำให้ครบ4สีครับ สีน้ำเงินอันนี้ตรงอยู่แล้วนะครับ เราก็หมุนลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ เราจะได้ รูปกากบาทสีขาวนะครับผม แล้วก็แกนของมันจะถูก แนวนะครับ ได้อย่างนี้นะครับ